สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ช่องเกษตรแนวใหม่ไทเกอร์ฟาร์มนะครับวันนี้จะมานำเสนอ การปลูกต้นไม้การปลูกพืชแบบ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับสองเดือนรดทีหนึ่งหนึ่งเดือนรดทีหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ อี พี นี้เป็นการ ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อ ชาวเกษตรนะครับที่ไม่มีเวลานะครับหรือมีเวลาอยู่แต่ ใช้ ปลูก พืชนี่มันเยอะนะครับในการรดน้ำต้นไม้ต้องใช้เวลานะครับบางท่านก็ไม่มีเวลาทำงาน ประจำอย่างเงี้ยไม่ได้รดน้ำบ่อยทุกวันอย่างเงี้ย <coughs> นะครับวันนี้ ทางช่องเกษตรแนวใหม่นะครับมีวิธีการง่ายๆนะครับนำมาฝาก พี่น้องชาวเกษตรนะครับเพื่อเพื่อเพื่อที่จะ ลด การ รดน้ำต้นไม้นะครับ อย่างอย่างเช่นนะครับ ซึ่ง อี พี นี้เหมาะที่จะ ใช้ ในการเกษตรทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชปลูกไม้ผลนะครับ คนที่มีพื้นที่ไม่มากก็สามารถปลูกได้คนที่อยู่ในเมืองคนที่อยู่ใน บ้านนะครับก็สามารถที่จะ นำ ที่ไปปลูกไว้ล่ะไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับคุณไทเกอร์ครับหนึ่งนะครับก็คือถังน้ำนะครับถังน้ำ ถังน้ำนะครับถังน้ำก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับต่อไปก็จะเป็น กระมังนะครับกระมังอันนี้ก็จะเป็นกระมังเล็กๆเอาไว้รองในถังน้ำนะครับ กระมังนะครับแล้วก็ จะไปก็เป็นข้อต่อนะครับข้อต่อเกลียวนอกเกลียวในนะครับ อันนี้ก็เกลียวข้อต่อเกลียวนอกอันนี้เกลียวในอันนี้เกลียวนอกนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำ <coughs> ฟองน้ำแล้วก็มัดลวดนะครับ เวลาจุ่มลงไปมันค่อย มันค่อย น้ำค่อยซึมผ่านขึ้นมานะครับ ต่อไปก็จะเป็นวาล์วน้ำนะครับวาล์วปิดเปิดน้ำ ตรง <coughs> นู้นครับ อันนี้ใช้ใช้ในการปลูกไม้ผลนะครับปลูก พืชผักสวนครัวก็ได้นะครับวาล์วน้ำตัวแดงๆครับ ครับ ตัวนี้นะครับวาล์วน้ำเอาไว้ทำอะไรครับเดี๋ยวจะ เอ่อ บอกอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากต่อแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นพวก ดินนะครับดินก็ฝั่งนู้นนะครับดินพวก เอ่อปุ๋ยหมักที่เราเตรียมไว้ที่เราผสมไว้นะครับ อืมพอแล้วครับไม่ไม่ต้องเอามาครับดินแล้วก็ในการ เตรียมดินนะครับเราก็ต้อง เอ่อคลุกเคล้าดินให้เข้ากันก่อนนะครับนั่นก็คือนำดินหนึ่งส่วน แล้วก็แกบดำแล้วก็ อาหารพวกพวกพวกเอ่อ มูลสัตว์ต่างๆก็สามารถปลูกได้นะครับพวกฟางพวกอะไรแล้วก็ วันนี้นะครับ เราจะเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับอันดับแรกนะครับก็ ใช้เหล็กสี่หุนนะครับก็เจาะ เจาะตรงให้มันมีรูนะครับ หลังจากเจาะมีรูแล้วนะครับ เราก็ ต่อท่อครับ ต่อเรียบร้อยนะครับต่อเอาเดินมาใกล้ๆดูการต่อนะครับ ต่อตรงนี้นะครับ ใช้เกลียวเนินต่อนะครับ เสร็จแล้วก็ อันนี้ก็ อันนี้มันจะยาวไป เราเพราะว่าเราใช้ สิ่งที่มีอยู่ในในในเอ่อสวนของเรานะครับสามารถที่จะดัดแปลงได้ หลังจากต่อเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็เจาะรูนะครับเจาะรู เพื่อให้ ท่อ พี วี ซี นะครับ สอดลงไปนะครับอันนี้เราก็ ถือไว้ครับ
ครับ
นี่เราก็ วางไว้นะครับอย่างนี้นะครับ ก็ข่มข่มข่มลงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เทน้ำลงไปนะครับ เท อันนี้ก็จะใช้เป็น หลักด้วยนะครับ อ่าต่อไปไปเปิดไปเปิดน้ำดูครับ เปิดน้ำเราก็จะเอาน้ำใส่นี่นะครับ หลังจากที่เราเอาน้ำใส่ ให้มัน พอดีกับ กับอ่าพื้นพื้นเอ่อที่เรา ใช้กระมังเล็กๆรองอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะนำมา เอาดินมา ปลูกได้นะครับ เอาเอามาครับ เอาถือไว้ครับน้องไทเกอร์ครับ ในการรดแบบนี้ผมผมไม่ได้ทำขึ้นมา จะไปครับเดี๋ยวน้ำมันกระเด็น เราทดลองดูแล้วนะครับทดลองดู ว่า มันมันมัน นี่ดูดูถังนี้นะครับ ดูถังนี้ถอยถอยถอยไปครับ ดูถังนี้ ในการรดน้ำนะครับ เราก็ มันก็จะมีน้ำเล็กๆนะครับไม่ต้องเอาน้ำใส่เยอะแล้วก็แช่น้ำมาอย่างนี้มันจะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับดินที่อยู่ข้างบนนะครับมันจะเปียกตลอดนะครับ ชุ่มชื้นตลอด เพื่อมันจะ แห้งหมดนะครับ มันก็ประมาณตัวนี้นะครับก็ประมาณเดือนครึ่งนะครับค่อย น้ำค่อยแห้งนะครับตรงนี้ เอาน้ำใส่ประมาณสัก หนึ่งข้อมือนะครับไม่ต้องใส่เยอะ <coughs> พอครับ อันนี้น้ำก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาเลื่อยเลื่อยท่อ พี วี ซี นะครับ เลื่อยประมาณสักพอมันเป็นรูนะครับ เลื่อยทำไมครับ เวลาเราเอาน้ำลงไปนะครับ น้ำลงไปมันค่อยผ่านดินนะครับน้ำก็จะออกรูนี้บ้าง <coughs> แล้วก็ไหลไปลง ข้างล่างบ้างนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็สอดลงไปนะครับ เอา ต่อไปก็ใช้ อันนี้ก็มัดใส่ลวดนะครับพวกพวก ฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำ มัดใส่ลวด ก็หย่อนลงไปให้มันถึงพื้นเลยนะครับ หย่อนไปเพื่อทำทำอะไรครับหย่อนไปทำอะไร น้ำมันก็จะซึมผ่าน ฟองน้ำนะครับ มันก็จะดินของเราเนี่ยก็จะชุ่มชื้นตลอดนะครับ ต่อไปก็จะเอาที่รองนะครับเอาไทเกอร์เอาอันนี้มาใส่ครับ อันนี้ก็ใช้แข็งๆหน่อย มันค่อย มาใส่หมดเลยครับมันค่อย นานเปื่อยนะครับ นานเปื่อยนะครับ เราก็ใช้ เศษไม้ก็ได้นะครับไม่ไม่จำเป็นต้องทางมะพร้าวนะครับเศษไม้เศษอะไร ไม้ดิบก็ได้ ต่อไปก็จะเป็นอ่า ขี้เลื่อยครับ นี่มันก็จะไหลขึ้นมาเรื่อยๆครับ ขี้เลื่อย เราต้องใช้เศษ จะจะไปครับ เศษวัสดุที่มันย่อยง่ายนะครับ ทำไมถึงใช้เศษวัสดุที่มันย่อยง่ายก็เพราะว่า เวลา เวลาที่ พืชกินจะได้หมดไวๆนะครับเราก็ค่อยค่อยเติมลงไปนะครับ อันนี้ก็ไปเอาปุ๋ยมาใส่นะครับตรงนั้น ปุ๋ยปุ๋ยที่เราผสมแล้วนะครับตรงตรงนี้ครับตรงสอบปุ๋ยนะครับ เอาใส่นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็เหมาะเหมาะนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวดู ที่สวนของผมนะครับวันนี้ผมจะเอาต้นฝรั่งนะครับ เอาฝรั่งไปปลูกนะครับปลูกฝรั่ง บางท่านนะครับก็ ไม่มี ฟองน้ำก็สามารถใช้ ผ้าก็ได้ครับ ผ้าแล้วก็หย่อนลงไปน้ำก็จะ ซึมมากับผ้านะครับ แล้วก็ทำ คล้ายๆกันนี่เลยครับ วิธีการนะครับก็ง่ายๆนะครับเหมาะสำหรับ ชาวเกษตรที่ไม่มีเวลานะครับ ที่ ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็มัดกับ เอามามาเป็นก้อนเลยครับ เออ อันนี้ก็ทำเป็นก้อนเลยนะครับ ให้มันมีอากาศ เอาเอาถังมาครับ ถังถังปุ๋ยนะครับครับ ถังดินที่เราผสมแล้วนะครับ นี่ก็เทลงไป ปุ๋ยนี้สามารถใช้ได้เลยนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่า ไปดูแล้วนะครับ เวลา เวลาเรา นำมาใช้นะครับมันมีรากต้นไม้มา กินปุ๋ยอยู่นะครับสามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็มัดลวดไว้นิดนึงนะครับ น้ำก็จะซึมมาทางนี้นะครับ มาอีกครับน้องไทเกอร์ครับอันนี้ก็ ถ้าเราได้ปรุงดีต้นไม้มันก็จะสวยนะครับแล้วก็ไปวางไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ เออตรงนี้ก็ได้อันนี้ก็เป็น เออนั่นตัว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 ที่มันแตกอ่ะ เออ เสร็จแล้วก็เอา เอาขี้เลื่อยมาโรยนะครับ เลื่อยมาโรยแล้วก็เอาฟาง โรยอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่าเลยครับ เดี๋ยวก็จะเอ่อ นำฟางนะครับ ฟางก็โรยมาเล็กๆน้อยๆนะครับ อยู่ที่สวนนะครับก็พวกเราก็ได้ไปปลูกแล้วนะครับ ก็เป็นผลผลิตอยู่ครับผลผลิตก็ออกอยู่นะครับ พืชต่างๆสามารถปลูกได้นะครับ <coughs> ต้นไม้ที่ใหญ่นะครับ ก็สามารถใช้ บ่อปูนนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรครับ ใหญ่
ม่วงครับ
ๆมะม่วงนะครับ ต้นมะพร้าวก็ปลูกได้นะครับ ต้องใช้บ่อปูน แล้วก็ใช้ ถังน้ำอันนี้ก็เวลา น้ำหมดนะครับเราก็เติมลงไปใน รูตัวตัวตัวท่อ พี วี ซี ตัวนี้นะครับ พี่ๆน้องๆชาวเกษตรนะครับสามารถที่จะนำไปปลูกผักสวนครัว ปลูกต้นไม้ คนที่อยู่ในเมืองก็สามารถปลูกต้นไม้มีอย่างละต้นก็พอนะครับมีฝรั่งหนึ่งต้นมี มะม่วงหนึ่งต้นอย่างนี้นะครับฤดูฝนนะครับ มัน ฝนตกนะครับ เราก็สามารถหาอะไรมาปิดตรงนี้ก็ได้ถ้าถ้ามันกลัวมัน มันชื้นเกินไปแล้วเราก็ปล่อยน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ เราก็ปล่อยน้ำตัวท่อนี้อยู่ข้างล่างก็ได้นะครับ น้ำมันก็ไหลออก มันก็ไม่มีความชื้นครับ เติบโตเหมือนกันนะครับ จากการ ทดลองนะครับจากการทดลองลองลองปลูกดู ปี ได้หนึ่งปีแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพืชก็จะ ไม่ตายนะครับเจริญงอกงามดี ข้อดีในการปลูกลงถังนะครับหนึ่งควบคุมน้ำได้ สองควบคุมปุ๋ยได้สาม ไม่ต้องไปกลัว พวกหญ้าพวก พืชที่จะมากินอาหาร อของพืชตัวเองนะครับเพราะว่า เราไม่ต้อง ค่าใช้จ่ายตรงนั้นเราไม่ต้องไปทำนะครับ ซึ่ง พี่ๆน้องๆชาวเกษตรนะครับ ก็น่าจะไปทำนะครับสำหรับ อี พี ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปชม สวนที่ใช้ ถังน้ำในการปลูกต้นไม้นะครับ ดินก็จะมีความชื้นตลอดนะครับดินอยู่ข้างบนนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวเกษตรทุกท่านนะครับ ที่ รับชมนะครับสำหรับช่องเกษตรแนวใหม่ไทเกอร์ฟาร์มนะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอขอบคุณครับ